เวลานี้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีเครื่องเล่นที่เป็นระบบปฏิบัติการ Android นะไม่มีไม่ได้แล้วนะคะโอเควันนี้เราสองคนพาคุณผู้ชมมาอยู่กับรถ
ใช่แล้วครับ
Subaru XV นะคุณต้าเนาะลูกค้านำรถมาก็เหมือนเดิมทำหลายอย่างแต่เพิ่มเติมก็คือในส่วนของตัวเครื่องเสียง
ใช่ครับ หลายอย่างใช่ ใช่แล้วครับ
ลูกค้าบอกว่าเครื่องเสียงเดิมชำรุด
ใช่ครับ
เนาะก็เลยอยากเปลี่ยนใหม่คุณต้าอธิบายต่อเลย
ก็เปลี่ยนใหม่สำหรับรุ่นนี้เนาะก็จะมีชุดหน้ากากนะครับชุดหน้ากากแบบนี้นะครับเครื่องเล่นก็จะใส่เข้าไปตรงนี้ตรงรุ่นเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นตัวสวิตช์อ่ะจะมีอยู่ 2รุ่นนะครับสำหรับ
ค่ะ ค่ะ
XV ตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านในเราจะมองภาพออกว่าเอ๊ะทำไมมันต้องมีให้2อันอันนี้เลือกใช้อันใดอันหนึ่งเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ชุดสายก็มีให้ครบหมดนะครับพวกนี้
ค่ะ นี่ชุดสายตรงรุ่นนะคะ
ใช่ครับ
ลูกค้าเลือกเป็นตัวแบรนด์อะไรคุณต้ายังไม่ได้อธิบายเลย
เป็น Kevlar ครับตัวนี้เป็น Kevlar หน้าจอ 1K นะครับหน้าจอแบบ
9 นิ้วค่ะ
QLED Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายกันได้เลย
ใช้งานง่ายหน้าจอทัชสกรีนลื่นปื๊ดป่ะทีนี้เราเข้าไปดูของเดิมในรถกันบ้างดีกว่านะคะ
ครบๆใช่ครับ ใช่ปะ
<coughs> โอเคมานี่นะคะอ๋อตอนนี้หน้ากากเขาถอดออกมาแล้วเพราะว่าที่ลูกค้าบอกอะค่ะอย่างที่หวันแจ้งไปเมื่อสักครู่ก็คือเขาบอกว่าเครื่องเล่นเขาชำรุด
ใช่เนี่ยฮะ
ต้องการที่จะซ่อมตอนแรกเราก็เลยรื้อออกมาเพื่อที่จะซ่อมแหละนี่
ใช่นี่เห็นไหมมันจะมี2 รูที่ผมบอก
แต่ทีนี้ เปลี่ยนใหม่ง่ายกว่า
ใช่ครับก็คือยกอันนี้ออกไปเลยแล้วเอาตัวใหม่ของเราเนี่ย
เปลี่ยนใหม่จบกว่า ใช่ ค่ะ
เข้ามาใส่แทนได้เลยนะครับ
ของเดิมเราก็เก็บส่งคืนลูกค้าไปนะคะ
ใช่ครับเพราะว่าเครื่องเล่นเดิมรุ่นเนี้ยส่วนใหญ่นะ 90% จะเจอทุกคันก็คือตัวบอร์ดจะมีปัญหาครับมันก็จะดับไปอย่างนี้แหละ
ค่ะค่ะไม่วางพื้นขึ้นมาละแล้วก็สำหรับรถคันนี้มี control พวงมาลัยมาด้วยนะคะ
ใช่ครับนี่ครับ
รถคันนี้มีกล้องถอยมาไหมคุณต้า
มีครับแต่มันเปิดไม่ติดแล้วตอนเนี้ยใช่ครับ
มันเปิดไม่ติดเนาะฉะนั้นเดี๋ยวกล้องถอยก็จะออกกับตัวจอใหม่ใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
ถ้ากล้องไม่ชำรุดนะเรา remark กันไว้ก่อนโอเคค่ะถ้างั้นเดี๋ยวเรากลับมาอีกทีหลังจากเขาติดตั้งกันเสร็จแล้วเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาทดสอบด้วยไปค่ะ
ใช่แล้ว ได้ครับ
ติดตั้งกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรถ Subaru XV คันนี้นะนี่หน้าจอใหญ่สบายตาสวยงามขึ้นมาเลยนะคุณผู้ชมนี่
XV ใช่ครับ
คุณต้าช่วยหน่อย
เข้ารูปสวยงามอ่ะอันนี้เป็นกรอบใหม่นะเนี่ยครับ
ค่ะ
สวิตช์ทุกอย่างนะครับ ตัว control นี่ครับอยู่ที่เดิมหมดนะ
ใช้งานได้หมด
นี่ แล้วก็มาไปดูกล้องถอยกันดีกว่า กล้องถอยเดิมนะครับ
อันนี้เป็นกล้องถอยเดิมจากโรงงานนะคุณผู้ชมนี่ก็จะมีเส้นระยะนะคะที่คุณผู้ชมอาจจะเห็นชัดไม่ชัดทั้งนี้ทั้งนั้นนอกจากตัวจอมีความคมชัดแล้วเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวกล้องด้วยนะอันนี้เป็นกล้องเดิมมาจากโรงงานของลูกค้านะคะปาก
ใช่ครับผม
control พวงมาลัย
นี่ครับ
นี่ค่ะเลื่อนหน้า
ใช้งานได้
เข้าโหมดต่างๆเลือกโหมดต่างๆได้
อ่ะ เร่งเสียงนะฮะ
นี่
ลดเสียงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็รับสาย นี่ ได้หมดนะครับคือ
ถ้าเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์ก็จะสามารถใช้รับสาย โทรศัพท์ได้ด้วยนะคะเอาล่ะทีนี้ย้อนกลับไปดูหน้าจอซินี่หน้าจอใหญ่สบายตานะคะทัชสกรีนลื่นนะคุณผู้ชมนี่ระบบประมวลผลไม่เอ๋อไม่อ้องนะคะส่วนใหญ่แล้วเราใช้งานก็แชร์
ใช่ครับ
Wi-Fi จากมือถือ
ใช่ครับ
ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ต้องการใช้งานมาได้เลยอะไรอีกคุณต้า
ก็ ได้เกือบครบแล้วเนาะ Apple CarPlay Android Auto หรือว่าจะดู Entertainment อ่ย่างอื่นเนี่ยหรือว่าเราจะล็อกอินตรง
อืมใช่ ใช ใช่
Play Store ก็ได้หมดนะครับ
ค่ะ อืมใช่ เดี๋ยวนี้จะบอกว่า
ได้ครบครบ
Apple Auto ไม่ใช่
Apple CarPlay
Apple CarPlay Android Auto นะคะ ไม่ต้องใช้สายกันแล้วนะเป็นแบบไร้สายได้เลยนะใช้งานง่ายค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเค คุณผู้ชมคะ เครื่องเล่นแบบนี้นะ เราของเราเนี่ยมีพร้อมติดตั้งหลายรถหลายรุ่น
ใช่ครับ
นะคะ หลายแบรนด์นะ ยังไงติดต่อสอบถามมาตามช่องทางที่เราให้ไว้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้คุณต้ามีอะไรไหม
ได้เลยครับผม ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ
โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ครับผม